โอ้โห ทุกคนจะตกใจน้ำหวานเต็มเลยครับ โอ้โห บาดคักขนาดพี่น้องเอ้ย หัวน้ำโคตรใหญ่เลยน้ำเต็มเอียดเลยครับ รังใหม่ด้วยครับผม เห็นจะได้ไหม โอ้ ตึงนิดนึงครับผม โอ้นี่ได้ครับ จุกระเอามาบนกรุ๊ปเคลียร์ครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับนี้จะพาไปหามิมตาม คำเรียกร้องของ FC แล้วก็เพื่อนๆนะครับผมบอกว่า เซาหาปลาไหลได้แล้ว <laughs> หามิมบ้างครับผมก็ปลาไหลก็หาไม่ได้แล้วครับผมเพราะมันแทบจะไม่มีแล้วครับไอ้ตรงไหนก็ ไอ้นี่เนาะพี่น้องก็พอดีว่าคือเรื่องที่ผมหาปลาไหลคือมันพอได้มาขายแล้วก็ได้พอเป็นค่านมค่าขนมลูกครับผมก็เลยต้องทำเอาตรงนั้นก่อนแต่ตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วพี่น้อง มิมก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างครับมันขายไม่ดีเท่าปลาไหลนะครับผม น้ำผึ้งยังอยู่ในสต็อกอยู่เลยประกาศขายแล้วก็ยังขายไม่ออกนะครับผมก็เลยเลือกไปหาปลาไหลเนาะเดี๋ยววันนี้เราไปหามิมกัน ดูว่าเราจะเจอกี่รังครับผมตามข้างทางบ้างตามป่าตามคลองบ้างครับผมดูว่าเราจะมานบ่อใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามไลค์แชร์นะโดยเฉพาะทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ครับผมไป ชอบใจก็กดติดตามไว้นะครับผมไปเราไปหากันเลย ล้อหมุนครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็มาเจอแล้วรังแรกครับผม รังที่เจอคือรังข้างทางครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ การหามิมข้างทางนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องจอด ทุกหมายที่เราอันนี้นะถ้าเกิด หมายที่เราขี่ผ่านมาเนี่ยมันโล่งๆบ้างอะไรแบบนี้ ให้ขี่ช้าๆนะพี่น้องแล้วก็มองเข้าไปครับถ้าเกิดเจออะไรทึบๆดำๆเนี่ย ให้สันนิษฐานว่าเป็นมิมก่อนแล้วก็ลงมาดูนะครับผม บางครั้งเนี่ยมันก็เป็น อะไร รังมดนะครับผมรังมดรังมดแดงแล้วมดดำอะไรแบบนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องมิมเสมอไปแต่ว่าให้ลงมาดูของผมนี่จอดขี่รถผ่านมาเห็นดำๆนะครับลงมาดูแปลว่าเป็นมิมครับผม รังใหญ่มากโอ้โห ความกว้างเท่าตะกร้านี่มั้ง <laughs> ใหญ่จริงครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารังจะสวยไหมน้ำหวานจะมีหรือเปล่า ดูทรงเกสรนะครับน่าจะพอมีอยู่นะครับผม ไปครับผมไปครับผม ไปครับไปครับ รังใหญ่มากพี่น้อง อยู่ข้างบ้านคนครับ อาจจะมีเสียงดังป๊อกป๊อกป๊อกหน่อยอย่าว่ากันนะพี่น้องเออ ใหญ่ที่ ยืนได้ไหมมันจะหักไหมวะ ไม่หักเนาะ โอ้โหโคตรใหญ่เลยครับ บอสโคตรมิมเลยพี่น้อง ไซโลครับ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่นึกว่าผึ้งหลวงอ่ะผึ้งหลวงขนาดย่อมครับ เดี๋ยวจะถ่าย ดูแป๊บนึงครับ โอ้โหใหญ่มากใหญ่เกิน ดูครับ โอ้ย จะล้มเอา อ่ะโอเค ใหญ่มากครับผม ใหญ่สุดๆไปเลย เดี๋ยว อะไรหล่นตรงนี้นี่เป็นจุกอ๋อจุกปิดกล้องของโปรครับ นี่ครับผมอ๋อรังใหญ่ เอาละก่อนที่ควันมันจะหมดก่อนครับ รีบเลยครับผม โอ้ยไม่ได้หามา2 อาทิตย์ มาอีกทีก็มานะครับพี่น้อง มาอีกทีก็หมานแล้ว ไม่ใหญ่บลุ่มครับ โอ้โห ทุกคนจะตกใจน้ำหวานเต็มเลยครับ โอ้โห ประเด็นคือผมจะทำยังไงให้มันน้ำหวานคงสภาพเนี่ย พอ ฝั่งนี้มองไม่เห็นด้วยครับ โอ้โหสุดยอด นี่พี่น้อง เอาละ โอ้กิ่งผุด้วยครับ ยืนอย่างนี้ ติดอะไรเอ่ย โอ้ย อือหือ อือหือ ดูพี่น้อง ปาด ใจบึ้มเลยครับ โอ้หัวน้ำครับ หัวน้ำใหญ่มาก โอ้แต่ผมตกนี่คือรังขาดหัวน้ำแตกหมดเลยครับ นี่ครับผมได้มาแล้วครับ โอ้หัวน้ำใหญ่ครับผม ใหญ่มาก น้ำหวานเต็มเอียดเลยครับ โคตรสวยเลยพี่น้องโอ้โห ยังแจ่มเลยครับ โอ้โห สุดยอดไป แพ็คครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เจอรังที่2แล้วนะครับผม วิธีหามิ้ม นอกจากจะข้างทางแล้วเนี่ย เรายังมีข้างคลองนะครับที่เราต้องหาช่วงนี้นะครับผมสำหรับมือใหม่ที่หามิ้มนะครับผม คนโทรมา โอ้พี่หัด
อยู่ไหน
อยู่คลองตรงเก่าที่เรามาหาปลาไหลพี่ ผมมาหาผึ้งวันนี้
ที่หาปลาไหลตัวใหญ่บอก รถตัวไหน
<laughs> ปลาไหลไม่ได้หาวันนี้ว่าจะมาหาผึ้งแล้วก็จะไปกู้เบ็ดอันเก่าที่ใส่ไว้นั่นแหละ
ที่ไปหาอยู่บ้านนึกว่าจะอยู่บ้านจะพาไป ลงบ่อนั่นบ่อในป่าอ้อยนะ
ป่าอ้อยไหนอ่ะ โอเคครับผม ต่อจากไหนถึงไหนแล้วทีนี้ วิธีหามิ้มตอนข้างคลองนะครับช่วงนี้ เข้าเดือนกุมภานะกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ย ช่วงนี้ฝนยังไม่ตกดีนะทำไปถึงเรื่องเดือนพฤษภา มันเริ่มแล้งแล้วตามท้องไร่ท้องนามัน น้ำมันเริ่มที่ว่าขังไม่แห้งมาแล้วมิ้มจะเข้าคลองครับผมและตอนนี้มิ้มก็เข้ากอไผ่นะครับวิธี หามิ้มตามกอไผ่ก็มองดูดีๆพี่น้องมันจะมีเนี่ยตรงนี้มีรังหนึ่งรังใหญ่อยู่แต่ว่า เวลาเราขึ้นจะขึ้นไปเนี่ยให้เรามองหามุมที่ว่าจะถึงรังมิ้มง่ายที่สุดไม่งั้นเราจะตัดเหนื่อยนะครับผมไม่งั้นเฮ้ยขึ้นตะวีตะบันขึ้นไปตัดเป็นชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงเก่าปีที่แล้วผมก็ได้รังหนึ่งอยู่ตรงนี้แหละรังใหญ่นะครับแต่ว่าหัวน้ำมันฝ่อเดี๋ยวมาดูรังนี้ว่ารังจะสวยไหม ไปครับผม ลุยครับ บอดคักขนาดพี่น้องเอ้ย หัวน้ำโคตรใหญ่เลยน้ำเต็มเอียดเลยครับ รังใหม่ด้วยครับผมอุ้ยเร็วรีบ เร่งตัดดีกว่าครับผม จะเข้าไปตัดยากอยู่ เดี๋ยวต้องหาวิธีครับ โอเคขอเวลาสักแป๊บหนึ่งครับผม ขอเข้าก่อน โอเคครับผม ตอนนี้ผม ตัดกิ่ง ข้างในได้แล้วนะครับผมข้างนอกตัดไม่ได้พี่น้อง โอ้โหมีตัวนี้อีก นี่ โอ้โหดึงมาไม่ได้พี่น้อง ติดกิ่งครับ นะ โอ้ดึงมาไม่ได้พี่น้อง โอ้ย โอ้ย รังพังหมดแล้ว โอ้ย ก่อน โอ้ย โอ้โห เอาออกยากมากพี่น้องรังขาด รังเสียหายครับ โอ้โหเอาสุดเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ยปวดครับโดนจนได้โดนต่อยจนได้ครับ โอ้ยต่อยนิ้วครับผมนิ้วที่ถือกล้องอยู่ครับ โอ้ยปวดเหลือเกินพี่น้องเอ๋ยโอ้ดูหูน้ำครับ ปาด มาละกักเลยพี่น้อง สวยมาก สวยสุดๆไปเลย เสียดายรังขาดครับโอ้ ไปครับผม แพ้ครับผม ทรมานเจ็บเหลือเกิน ไปฮะ เอาละครับผมรังที่3ครับผม รังนี้เจอเพราะว่ามองนานนะครับผม ผมจะแนะนำทริคการหา เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับเคล็ดลับนี้มันสำคัญมากครับผมเวลาหามิ้มนะครับผม คือเวลาเรามองไปเนี่ยบางทีเรามองไปตรงพุ่มตรงหญ้าตรงกิ่งไม้หนาๆ ใบไม้ทับกันเป็นเครือเถาวัลย์เรามองไม่เห็นเนี่ยเราจะเพิ่งชะล่าใจว่ามันไม่มี ให้สังเกตดีๆแล้วก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็มองนานๆนะครับผมอย่างรังนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นแบบไหนครับ รังนี้นะครับผม ให้ดูฮะ นู่นครับรัง นี่ครับ มองไปงี้มองไม่เห็นนะพี่น้อง เพราะรังมันไม่ได้ขวางอย่างนี้นะมันไปอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดเรามองแบบผ่านๆแป๊บหนึ่งโอ้ไม่มีไม้ยังสวยแล้วก็เดินผ่านไป นะครับแต่ถ้าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยหลายรังครับบางทีบางรังก็เป็นอย่างนี้บาง ขอบทางข้างทางก็เป็นแบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นให้สังเกตดีๆครับ มองช้าๆถ้าเราไม่แน่ใจแล้วให้เราจอดหรือว่าให้เราหยุดดูสักพักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวรังนี้เราไปจัดการเลยครับ ควันขโมงเลยครับ ส่งควันไปก่อน ควันมาหาเรานะเอาไปหาเขาแล้วครับ โอ้รังสวยมากพี่น้อง รังสวย จัดเลยโอ้โห โอ้รังอย่างงามแล้วเอา ลนเพิ่งลน ใจเย็นๆเย็นๆโอ้โหรังแจ่มครับ โชคดีไม่สูงมาก กระป๋องเราก็มีที่เกาะนะพี่น้อง ไม่ใช่ไม่มีที่เกาะโอ้โหอยู่สูง <laughs> ว่าไม่สูงครับ ตัดอย่างนี้ต้องระวังฝุ่นเข้าตาเลยนะพี่น้อง บางช่วงบางตอนต้องหลับตาตัดนะครับ แต่ไม่ใช่หลับตาตัดมั่วนะหมายถึงว่า เล็งแล้วก็ตัดครับ เอาละ ดึงมา เนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับรังนี้ไปทำอะไรได้ไม่ได้แล้ว มันเสียหายเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า มันมีเถาวัลย์ด้านบน นะฮะ โอ้โหแล้วกิ่งผุด้วยพี่น้อง ขึ้นไม่ได้เลยครับ โอ้โห อุปสรรค ทำสูงเกินเฮียเอ้ย โอ้โห ราคาเป็นร้อยเหลือ15 บาทครับนี้ครับ เอาไปคั้นครับ เอาลังผูกไว้ครับ นี่ครับผมเสียหายหมดครับ แต่ขาดหมดแล้วครับผม ไป แพ็ค อ่ะโอเคครับผมมาถึงรังที่4ครับผมรังที่4เนี่ยผมจะมีอีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือการหามิ้มในแบบฉบับ ในแบบฉบับที่แบบว่า พรานมือใหม่มักจะพลาดกันง่ายๆนะครับก็คือ จุดต่ำของมิ้มนะครับผมที่มิ้มทำรังอยู่นะฮะ ปกติเราจะหาผึ้งหามิ้มเราจะมองด้านบนนะครับจะเป็นต้นสาบเสือเราจะมองจุดที่มองแบบ มองเห็นอะ มองสูงๆมองอะไรเงี้ยมิ้มก็จะทำรังแบบนั้นนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่จะลืมเลยก็คือ บางรังมันก็ทำต่ำติดดินเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาหามิ้ม หาที่สูงต้องหาที่ต่ำด้วยนะครับผม หาที่สูงหาที่ต่ำด้วยนะฮะอย่าพลาดอย่ามองข้ามนะครับผมอย่างรังนี้ทำต่ำเกือบติดดินเนี่ยอีกประมาณ2 เดือนก็ถึงดินแล้วผมเดี๋ยวไปดูรังอย่างงามนะครับผมไปครับ เนี่ยคนดูเนี่ยอยู่เนี่ย รังใหญ่ด้วยนะ รังใหญ่ด้วยครับ ฉะนั้นอย่าพลาดนะพี่น้อง อย่าคิดว่าไม่มีครับ บางทีมันอยู่รกๆต่ำๆก็มีครับ โอเคครับผม โอ้โหหัวน้ำดีด้วยครับผม ไปฮะไปตัดครับ ไปครับผม โอ้โหหมานจริงๆครับวันนี้4รังแล้ว ออกมาไม่นาน ออกมาไม่นานก็ได้4รังแล้ว มองไม่เห็นแน่เลย เพราะอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับผม อ่ะผมนอนตีก็ได้อ่ะ พอจะตัดกิ่งออกนี่นานนะพี่น้อง อ้าวโหลมขนาดนี้ ต่อยอีก ก็ต่อยอยู่ดี <laughs> บ้านผมไม่ดูครับ เอาละมาแล้วโอ้โหกิ่งผุครับนี่ครับ โอเค นี่ครับมาแล้วครับ โอ้น้ำเต็มครับผมน้ำเกือบเต็ม สวยจัดสวยจัดวันนี้กล้องค่อนข้างจะลายครับมันโดน ไอ้นี่มั่งอะไรนะ ยางครับผมเช็ดยังไงก็บางทีก็เช็ดไม่ออกครับ กลับบ้านใช้สไลด์ถูบางๆเอาน้ำถู นะครับผม รังสวยครับผมไป หาต่อฮะ เอาละครับมารังที่5ครับผม โอ้วันนี้ก็ถือว่าหมานจริงๆครับผมมาแป๊บเดียวมาไม่นานนะครับผม รังที่5นะฮะอยู่ในกอไผ่เช่นเคยแต่ว่ารังนี้หายากสุดๆครับ มองยากมองนานมองเท่าไหร่ก็ไม่เจอต้องเดินอ้อมไปอีกที่หนึ่งครับถึงจะเจอครับผมเพราะฉะนั้นการหามิ้มไม่ว่าจะเป็นข้างคลองข้างทางกอไผ่จุดต่ำ ไม่ว่าจะแบบไหนให้เราสังเกตดีๆครับผมอันนี้ก็เจอแล้วสังเกตต้องใช้เวลาสังเกตประมาณ 2-3 นาที มองปาดปาดไปปาดมาเพิ่งเจอครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยมันขโมงเลย โอ้แบบนี้แป๊บเดียวหมดครับ แบบนี้แป๊บเดียวหมด นี่อยู่ในนี้ครับผม เอายากซะด้วยงานยากครับโอ้จุกหนุ่ย ลวกมือครับ โอเค จะโดนไปบ้างแล้วนะครับ ปีที่แล้วก็เอาตรงนี้ ต้นปีครับ ต้นปีไม่ใช่ต้นปีปลายปีครับ ช่วงเดือนตุลาก็ได้รังหนึ่ง ตุลาพฤศจิกธันวาพวกนี้แหละจำไม่ได้จำเดือนไม่ได้ ก็มาได้รังหนึ่งนะครับ ไม่คิดว่าจะมาอีก แต่ผมจะขึ้นอย่างนี้อ่ะ โอ้โห ตัดก่อน ทิ่มหน้าเอา โอ้โห โอ้โห งานยากครับ ปาด ยากทั้งเท โอ้ย ชื่อว่าในกล้องต้องมองไม่เห็นแน่นอนครับ ใครที่ดูคลิปนะตอนนี้ เพราะขนาดคนหายังหายากนะครับ ทำไมสังเกตจริงๆ ถึงไม่ได้บอกได้แนะนำว่าเวลาหามิ้มต้องใจเย็นครับ ค่อยๆหา ค่อยๆดู นะครับ เย้ ต้นหน้าโต อ่ะ มิมโดนควันแล้วนะครับผม อุ้ย เนี่ยกิ่งพวกนี้มันจะเยอะไปไผ่เนี่ยชนิดนี้ครับ น้ำไม่มีแต่กิ่งเยอะมันจะดีดเอาตาเราก็ได้นะครับ ท่านให้ระวัง โอ้โหนานนิดนึงครับผม ขอเวลาตัดแป๊บนึง สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวผมขอ ตัดก่อนนะรังนี้ถ่ายทำโคตรยากเลยครับ เดี๋ยวกล้องมันจะไปขูดกับอันนี้เดี๋ยวจะเสียหายครับผม โอเคครับผมดูแล้ว <coughs> ถึงเอาออกมาได้ก็ไม่สวยครับ ไม่ work <coughs> หัวน้ำก็ไม่ได้ใหญ่อะไรครับผม ให้เขาทำรังแล้วก็ฟักต่อไป ย้ายไปที่อื่น ไม่ถูกใจครับผมเอายากด้วยนะฮะ รังนี้ค่อนข้างจะลำบาก <laughs> ออกมาในน้ำหวานแตกแน่นอนครับเพราะกินเยอะครับผม ไปหาต่อครับ เดี๋ยวผมจะแวะไปเอาเบ็ดด้วยนะครับผม ใส่เบ็ดปลาไหลไว้8 อันนะครับผม ไปเดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมากู้เบ็ดปลาไหลนะครับภาวนาให้ยังอยู่ขออย่าให้หายนะ ที่มี วัวมากินหญ้าตัวนี้ <laughs> ไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่าครับเมื่อวานผมมาใส่ไว้มี2 คันที่มีอาการคือ กิน2 รอบไม่ติดนะครับคือ ลากเหยื่อลงไปแล้วก็เหยื่อหมดนะครับผม รูใหญ่พอสมควร นะครับ พี่หัดบอกว่ารูปูแต่ว่ารูมันดิ่งลงไปนะใหญ่มาก นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะอยู่ไหม ภาวนาให้อยู่แล้วก็ขอให้ติดครับผมไปครับ โอเคครับผม ขวดยังอยู่ไหมขวดยังอยู่ครับขวดแรกยังอยู่ ขวดที่2ยังอยู่ครับผม เชือกตึงไหม เชือกไม่ตึงนะครับ หมดอีกแล้วพี่น้อง ที่2ว่าไง ไม่ติดครับเดี๋ยวหมดครับ <laughs> 2 อันเหมือนกันเลย ไม้ดีมากครับ รอยเขาล่อเต็มสระเลยครับ แต่สระนี้บ่อนี้แล้วก็หนองนี้ครับ ปลาไหลน่าจะได้ไปหลายตัวเป็นสิบสิบตัวครับที่ก็ได้ไปเนี่ย มาหาก่อนผมว่ามันวันสองวันครับเสียดายมากเลยมาช้าไปครับ มาดูตัวนี้ครับ ไม่ตึงครับผม เชือกไม่ตึงโอ้ย อันนี้ไม่กินนะครับ 3ครับผม 4 5กับอันนี้ ผมจะได้ไหม โอ้ ตึงนิดนึงครับผม โอ้นี่ได้ครับ โอ้ นี่หมานะครับผม พาด นึกว่าจะไม่ได้ตัวครับ อันนี้ล่ะ โอ้อันนี้ก็ตึง โอ้ อันนี้ติดหญ้าหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะ ให้ทุกคนเอาปลาไหลขึ้นไปบนก่อน โอ้อันนี้ติดครับ นี่ไม่ติดอะไร ติดไม้หรือเปล่าครับ ลุ้นครับว่าจะได้ไหม โอ้โหอันนี้เชือกไม่ตึงครับ โอ้ย ดูอย่างสวยครับผม นี่ดูอย่างสวย ไม่ตึงไม่ติดครับผม เหยื่อหมดนะฮะเหยื่อก็หมด เหยื่อเกือบหมด พันอีก นี่แหละนี่ก็ไม่ตึงครับ โอ้ไม่กินเลยพี่น้อง นี่รูออก นี่รูหนึ่ง แย่รูนี้เงียบแย่รูนี้ก็เงียบครับ โอเคครับผมก็สรุปคลิปเลยแล้วกันครับผม ก็ได้ผึ้ง5รัง4รังแล้วผม ยิ้ม4รังแล้วก็ปลาไหล1ตัวครับ โอ้โหหมานขนาด สุดยอดครับผม ไป กลับบ้านครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับผม